สวัสดีครับสวัสดีคุณที่รักทุกท่านนะครับ และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศแห่งความบันเทิง กับพวกเราห้างหุ้นส่วนจำกัดไพโรจน์ธนาครับ บริการเรื่องราวของงานรับเหมาก่อสร้างทุกชนิด ครบวงจรที่สุดและทันสมัยที่สุดในย่านนี้ครับ มีงานครั้งคราวใดเรียกใช้ทีมงานของเราได้นะครับผม ให้เช่ารถแมคโครขนาดเล็กรถแมคโครขนาดใหญ่งานใกล้งานไกลยินดีรับใช้ทุกโอกาสครับ นี่คือเฮียดนสั่งลุยกับทีมงานคุณภาพครับ คุยง่ายใช้คล่อง ต้องทีมงานไพโรจน์ธนาครับ อยู่ในย่านของอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ทั้งงานเอกชนงานราชการ ปรึกษาเราได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หก สามครับผม และทางทีมงานของเรานะครับยังรับติดตั้งกระจกอลูมิเนียมด้วยนะครับผม เราคือทีมงานมืออาชีพนะครับที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนาน โดยผู้เชี่ยวชาญและผู้ชำนาญการครับ งานรับเหมาถมที่ เคลียร์พื้นที่แต่งพื้นที่นะครับเสริมพื้นที่นะครับผม ปรึกษาเราได้ครับ ทีมงานเราบริการด้วยความครบครันและทันสมัยอย่างแน่นอนนะครับ ในย่านของอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
Choisir.
เฮียดนสั่งลุยครับพี่น้องฮะ
J'ai choisi de pas choisir la vie. J'ai choisi.
ศูนย์ เก้า แปด
Des raisons.
เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หก สามครับสอบถามไปเลยครับ
On n'a pas besoin de rêver l'héroïne, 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 l'héroïne.
เรื่องราวของงานรับเหมาก่อสร้างคุณภาพนะครับผม บริการทุกท่านด้วยอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบครันและทันสมัย ด้วยเทคโนโลยียุคใหม่ครับ
Y a pas de raison.
วันนี้ทักทายไปยังทีมงาน Big Taylor ด้วยนะครับผม นี่แหละครับบริการครบวงจรครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
Choisir son avenir.
บริการเต็มระบบครบทุกวงจรฮะ
J'ai choisi.
นี่คือหอจกไพโรจน์ธนาครับ ในย่านของอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับผม
On n'a pas besoin de l'héroïne, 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 l'héroïne.
งานเล็กงานใหญ่งานใกล้งานไกล งานเอกชนงานราชการนะครับผม คุยง่ายใช้คล่องต้องไพโรจน์ธนาครับ
Y a pas de raison. Y a pas de raison. Y a pas de raison.
นี่คือทีมงานที่มีมาตรฐานนะครับผม มีทั้งความชำนาญในด้านของงานก่อสร้างทุกรูปแบบครับ งานระบบสาธารณูปโภคนะครับผมไว้วางใจเราได้เลยครับ